เอาละครับทหารม้าไทยท้าดวลรถถังประจันบานกับกองทัพบกเขมรเขมรจะกล้ารับคำท้านี้หรือเปล่าจะส่งรถถังประจันบานมาสู้ศึกกับรถถังของกองทัพบกไทยหรือเปล่างานนี้ดูเดือดแน่นอนนะครับถ้าหากมีการปะทะกันขึ้นมาอีกในเร็วๆวันนี้ และตอนนี้กองทัพเขมรจะเจองานหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าทหารม้าไทยที่เป็นเสทหารบกที่เก่งทั้งบู๊ทั้งบุญได้ตรวจแนวรบรถถังตามตะเข็บชายแดนไทยเขมรเพราะถ้าหากตั้งคำถามคนไทยว่าเชื่อใจเขมรได้แค่ไหนว่าจะทำตามข้อตกลง 100% ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าเชื่อไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขมรเล่นนอกเกมมาโดยตลอดดังนั้นทหารไทยจึงต้องเตรียมความพร้อมแบบเกิน 100% และจะไม่ประมาทกองทัพเขมรแน่นอนโดยในเฟซของพลตรีวันชนะสวัสดีหรือเสเบิร์ตรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างน่าสนใจนะครับว่าโดยในช่วงที่ปะทะกันที่ผ่านมานะครับทหารม้าไทยได้เชิญชวนรถถังเขมรออกมาดำเนินกลยุทธ์แบบรถถังต่อรถถังหรือว่ารถถังประจันบานต่อสู้กันหลายครั้งแต่ว่าเขมรก็ไม่กล้าออกมานะครับได้แต่ยิงอยู่ในที่กำบังเท่านั้นและถ้าหากมีการปะทะกันอีกในเร็วๆนี้ก็อยากจะเชิญชวนทหารเขมรนำเอารถถังประจันบานของกองทัพเขมรภูมินออกมาสู้ศึกกันแบบรถถังต่อรถถังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นเกียรติประวัติของทั้งสองประเทศโดยปกติแล้วเสนาธิการคือฝ่ายบุญของกองทัพไทยแต่ว่าเสทหารคนนี้นะครับเป็นทหารม้าด้วยดังนั้นทหารเขมรเสร็จแน่นะครับเพราะว่าจะเจอทั้งบู๊ทั้งบุญในคราวเดียวกันในขณะที่ฮุนเซนเล่นละครลวงโลกไปตีกอล์ฟอย่างสบายใจแต่ว่าอีกด้านหนึ่งของเขมรได้เพิ่มเติมกำลังชิดแนวหน้าหลายจุดผิดข้อตกลงที่ทำสัญญากันไว้นะครับและที่สำคัญผู้นำเขมรไม่เคยใส่ใจทหารชายแดนเขมรโดยผู้นำใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบายในเมืองนะครับแต่ว่าทหารเขมรมีการเพิ่มเติมกำลังแต่ทหารไทยนั้นแม้ไม่ได้เพิ่มเติมกำลังอะไรแต่ว่ากำลังรบแนวหน้าของกองทัพไทยนั้นพร้อมเพียงพอสำหรับการตอบโต้กองทัพเขมรถ้าหากเขมรผิดสัญญาและเสนาธิการทหารลงพื้นที่แนวหน้าตลอดแนวอำนวยการรบและการสนับสนุนสลับกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดและด้วยความที่เสนาทหารท่านนี้เป็นทหารม้าจึงลงไปตรวจความพร้อมรบและแนวรบหน่วยรถถังตามแนวชายแดนไทยเขมรอยู่ในขณะนี้นะครับและถ้าหากทหารเขมรยังข้องใจในพื้นที่ที่ทหารไทยได้ช่วงชิงมาได้ในช่วงที่ปะทะกันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็สามารถที่จะขึ้นมาชิงเอาคืนได้เหมือนกับที่เซเบิร์ตได้พูดออกสื่อเอาไว้นะครับว่าขออีกสัก7วันไหมถ้าหากว่าทหารเขมรหรือฮุนเซนฮุนมาเน็ตยังข้องใจและเซเบิร์ตก็ยังได้กล่าวต่ออีกว่าฝากถึงผู้นำเขมรก่อนที่จะออกมาแหกปากแถลงโกหกขอให้แหกตาดูความจริงด้วยนะครับเรื่องโกหกที่เขมรพยายามหลอกคนเขมรด้วยกันว่ายอดภูมะเขือไทยยังยึดไม่ได้เรื่องจริงคือบนยอดภูมะเขือณปัจจุบันนี้ทหารไทยสามารถสถาปนาความมั่นคงได้อย่างสมบูรณ์แบบ
คือแผ่นดินของไทย เส้นทางของเขมรเนี่ย
100% แล้วแต่ไม่มีเสียงตอบรับจากฮุนเซนและฮุนมาเน็ตนะครับมีเพียงแค่การเคลื่อนกำลังพล
นี่พี่ เส้นทางขึ้นพระวิหาร ชัดเจน
ของกองทัพเขมรเข้ามาประชิดชายแดนและถ้าหากมีการปะทะกันอีกทหารไทยจะท้าดวลรถถังกับทหารเขมรมีความเป็นไปได้ไหมก็พอที่จะเป็นไปได้อยู่นะครับเพราะว่าทหารเขมรบางส่วนยังคงมั่นใจในสัญญานุภาพแล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพเขมรว่าสามารถที่จะต่อสู้กับกองทัพไทยของเราได้เพราะว่าในขณะนี้ประชาชนชาวเขมรแล้วก็ทหารของกองทัพเขมรบางส่วนก็อยู่ในกระบวนการถูกล้างสมองจากตระกูลฮุนโดยเฉพาะฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตอยู่ในขณะนี้นะครับโดยปัจจุบันนี้กองทัพเขมรนั้นมีรถถังในตระกูล T55 ที่จัดซื้อมาจากประเทศยูเครนนะครับในช่วงปี 2553 ซึ่งรถถัง T55 ที่กองทัพเขมรซื้อมาจากยูเครนน่าจะเป็นรถถังที่ใช้งานมาแล้วจากหลายประเทศ กองทัพเขมรซื้อมาจำนวน 55 คัน ซึ่งรถถัง T54 แล้วก็ T55 พัฒนาต่อเนื่องมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดแต่เป็นรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดของรถถังตระกูล T55 นะครับที่ถูกผลิตออกมาเกือบ 60 ปีแล้วติดเครื่องยนต์ดีเซล V12 สามารถแล่นด้วยความเร็วประมาณ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อบรรทุกมีรัศมีปฏิบัติการอยู่ที่ประมาณ 500-600 กิโลเมตรนะครับและรถถัง T54 แล้วก็ T55 ถือเป็นรถถังที่ถูกผลิตออกมามากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลกสร้างชื่อเสียงในเรื่องของความคล่องตัวในการปฏิบัติการอย่างคล่องแคล่วได้รับความนิยมสูงสุดในค่ายโซเวียตในอดีตนะครับแล้วก็มีการผลิตออกมาแล้วกว่า 100,000 คันทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบรถถังหลักของกองทัพเขมรกับกองทัพบกของไทยดูนะครับว่ากองทัพไหนจะมีรถถังที่แข็งแกร่งและก็มีประสิทธิภาพดีกว่ากันนะครับโดยปัจจุบันนี้กองทัพของเขมรนั้นถือเป็นกองทัพที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้าสมัยนะครับโดยเฉพาะรถถังที่มีประจำการอยู่ในกองทัพของเขมรอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ฮุนมาเน็ตที่เคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกของกองทัพเขมรจะเคยพยายามที่จะจัดหารถถังรุ่นใหม่ๆแล้วก็มีความทันสมัยเข้ามาประจำการในกองทัพของเขมรนะครับ โดยในช่วงปีพ.ศ. 2562 ฮุนมาเน็ตแล้วก็คณะนายทหารของเขมรนะครับได้บินไปที่รัสเซียเพื่อจะไปดูรถถัง T-80U นะครับซึ่งก็มีการตีความว่าฮุนมาเน็ตอาจจะมีการซื้อรถถัง T-80U จากรัสเซียแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้จัดซื้อมาประจำการในกองทัพของเขมรนะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้กองทัพของเขมรก็มีเพียงแค่รถถังเก่าๆอย่างเช่นรถถัง T-54 T-55 ประจำการอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งรถถังทั้งสองรุ่นนี้จะเป็นรถถังที่เก่ามากแล้วนะครับน่าจะเป็นมือ3มือ4แล้วก็สุดท้ายตอนนี้ก็มีใช้อยู่ในกองทัพของเขมรนะครับซึ่งว่ากันว่ารถถัง T-55 ของกองทัพเขมรนั้นน่าจะมีราคาอยู่ที่คันละประมาณ 3-4 ล้านบาทเท่านั้นนะครับเพราะว่าเป็นรถถังที่เก่าแล้วนะครับถึงแม้ว่าตระกูลฮุนจะร่ำรวยที่สุดในประเทศเขมรนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินเป็นแสนล้านบาทแต่ว่าฮุนเซนก็เป็นคนขี้งกนะครับก็ไม่เคยเจียดเงินออกมาพัฒนากองทัพของเขมรให้มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความทันสมัยแต่ว่าก็ดีนะครับเขาไม่พัฒนากองทัพของเขาล้าสมัยถ้าหากว่ามาสู้กับกองทัพไทยก็ยากนะครับที่จะชนะกองทัพไทยของเราได้นะครับซึ่งกองทัพเขมรก็จะเน้นเกี่ยวกับการจัดซื้อจรวดขีปนาวุธที่ยิงได้ไกลๆเป็นหลักนะครับส่วนกองทัพบกไทยก็มีรถถังประจำการอยู่หลายรุ่นทั้งเก่าทั้งใหม่นะครับที่ส่งไปพิชิตชายแดนไทยเขมรและในการปะทะกันในครั้งนี้กองทัพบกไทยก็ได้ส่งรถถังสัญชาติจีนรุ่นใหม่ล่าสุดของกองทัพบก VT4 เข้าปฏิบัติการรบและถือเป็นครั้งแรกที่รถถัง VT4 ทำการรบจริงนะครับเพื่อโจมตีและก็ตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกองทัพเขมรหลังทยอยเข้าประจำการในกองทัพบกไทยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2560 เป็นต้นมานะครับ ซึ่งรถถัง VT4 กองทัพบกได้จัดหามาจากประเทศจีนของบริษัท China North Industry Corporation หรือว่า Norinco ของประเทศจีนแล้วก็นำเข้ามาประจำการอยู่ในกองทัพภาคที่ 2 ในแถบภาคอีสานของประเทศไทยนะครับสำหรับรถถัง VT4 ถือเป็นรถถังที่ใหม่และก็มีความทันสมัยที่สุดของกองทัพบกไทยในตอนนี้นะครับส่วนรถถังรุ่นอื่นๆที่มีประจำการอยู่ในกองทัพบกไทยก็อย่างเช่น T84 ที่จัดหามาจากประเทศยูเครนนะครับแล้วก็รถถัง M60A3 ที่จัดหามาจากสหรัฐอเมริการถถัง VT4 มีปืนหลักขนาด 125 มิลลิเมตรลำท่อไร้เกลียวแล้วก็ปืนกลต่อสู้อากาศยาน 12.75 มิลลิเมตรปืนกลขนาด 7.62 มิลลิเมตรมีพิสัยปฏิบัติการ 500 กิโลเมตรทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งรถถัง VT4 เป็นรถถังรุ่นใหม่ที่ใช้การควบคุมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดนะครับมีน้ำหนักประมาณ 50 ตันบรรจุกระสุนแบบอัตโนมัติแล้วก็ยังมีการติดเครื่องปรับอากาศในรถถังคันนี้ด้วยนะครับและมีระบบแจ้งเตือนป้องกันภัยและใช้กล้องในการยิงปืนแล้วก็ถอยรถโดยที่ทหารไม่ต้องออกมาจากป้อมปืนกองทัพบกไทยมีรถถัง VT4 ประจำการอยู่ประมาณ 60 คันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถถังรุ่นอื่นๆอีกที่กองทัพบกส่งไปพิชิตชายแดนไทยเขมรนะครับและถ้าหากจะมีการดวลรถถังกันเขมรสามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าจะดวลกับรถถังรุ่นไหนของกองทัพบกไทยถ้าหากมีการปะทะกันขึ้นมาอีกนะครับซึ่งนักวิเคราะห์ทางทหารก็ลงความเห็นอย่างเป็นเอกฉันท์นะครับว่า ศึกระหว่างไทยกับเขมรนั้นยังไม่จบลงง่ายๆนะครับจะมีการปะทะกันในเร็วๆนี้อีกแน่นอนและถ้าหากกองทัพเขมรส่งรถถังของกองทัพบกเขมรมาดวลกับรถถังของกองทัพบกไทยก็จะเป็นเกียรติประวัติของทั้งสองประเทศประวัติศาสตร์จะได้จารึกเอาไว้นะครับว่าเป็นการดวลรถถังระหว่างกองทัพไทยกับเขมรในการปะทะกันในศึกครั้งนี้นะครับและทั้งหมดก็คือเรื่องราวสาระที่ทางช่องโหนกระสุนของเราจะนำเสนอไว้ประจำนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องโหนกระสุนของเราด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ចូល។